มาลอยทายควายแล้วเด้อพอเด้อ พ่อใหญ่สันขี่รถไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC พี่น้องปองปายค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ ช่องโบแฟมิลี่นะคะ วันนี้พามา รับชม หาเลาะทงเลาะทา เบิ่งควายงามแบบบ้านๆแต่บ่ธรรมดาคือเก่าล่ะค่ะ หาเบิ่งควายงามราคาดีๆเนาะ มาถามเพิ่นว่าสิเปิดราคาบ่เนาะค่ะมื้อนี้ แล้วก็เยี่ยมชมเพิ่นนำ อยู่พิกัดบ้านหนองโพ ตำบลโพธิ์ศรี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไปรับชมนำกันค่ะ มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือ ลูกสาวเพิ่นบ่ค่ะหรือ
เป็นลูกไผ่เพิ่นค่ะ
เป็นลูกไผ่เนาะ
แม่นค่ะ เป็นแฟน พ่อนค่ะ
ค่ะคุณ
แม่นค่ะ
ป้าดที่โถควายเผือกก็มี นี่เป็นหนองน้ำค่ะ ไว้ให้ควายนอนเล่น พุ่นล่ะเพิ่นกำลังกินหญ้า เบิ่งคักๆพี่น้อง ปลาที่โถมีจักโตทั้งเบิดนี่ค่ะ
20 กว่าโตค่ะ
20 กว่าโตพี่น้อง อยู่น้ำทงก็มีอยู่ในคอกก็มี ส่วนมากสิเป็นควายแม่บ่จ๊ะ
แม่นค่ะควายเถิกมีตัวนี้ล่ะค่ะ
ควายเถิกตัวเดียวนี่
แม่นค่ะตัว กับอีกตัวหนึ่งเพิ่นเอาไปล่าม อยู่พู้นค่ะ
จ้ะ
ควายแม่ก็สิออกเดือนหน้า
ขอพ่อใหญ่สันพ่อใหญ่สันเป็นอ้ายของพ่อใหญ่บันเดชบ่ค่ะ นี่เด้อค่ะ <laughs> หน้าตาเพิ่นก็คือกันจ้ะละ
แต่ว่าเพิ่นสิน้อยกว่า
พ่อใหญ่บุญเดชหนูเคยทายไปแล้วค่ะ ฟาร์มของเพิ่นค่ะพี่น้อง FC
อันนี้ลูกคูณที่จ้ะนี่ท้องใหญ่ๆใกล้จะออกเดือนหน้า
อยู่ในท้องนี่สมคุณทวี
แม่น
ของอาจารย์หนิง
แม่นค่ะ
นี่แม่ที่ไว้กวนมานี่พี่น้อง เพิ่นซื้อว่าจังไดล่ะคะเนี่ย
แพนเค้กค่ะ
แพนเค้ก ปาดติโถติโถติโถเลี้ยงมาเฮืองแล้วบ่นี่คือได้ควายหลายตัวแท้
ยังบ่เหิงค่ะปีได้ปีนี่แหละค่ะปีปลาย
ปีปลาย
แม่น
แปลว่าซื้อเขามา
ซื้อเขามาเรื่อย ซื้อเขามาเรื่อย
เพิ่งเริ่มเนาะค่ะเอิ้นได้ว่าเป็นสายพัฒนาเนาะจ้ะเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่า สิสมที่มีใบ มีหลอดเบิดแม่นบ่คะอยู่นี่
แม่นค่ะมีทุกตัว
นี่ค่ะ นี่แม่สาวหน่อยเบิดเลยค่ะนี่
แม่นค่ะ อันนี้สาวใบเงินเหรอคะ สาวใบเงิน
สาวใบเงิน
ใบเงินคนสวย
เพิ่นเป็นลูกของไผค่ะตัวนี้
ลูกของนี่ค่ะ ลูกของ80,000ค่ะ
แม่นี่บ่
แม่ 80,000แม่นค่ะ
พ่อเพิ่นแหม
พ่อเพิ่นเป็นสาย พัฒนาคือกันค่ะซื้อมาลูกติดเพิ่นมาติค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ อันนี้ก็ลูกเพิ่นคือกัน
ลูกสองบ่ค่ะแม่นี่
แม่ลูกสองค่ะกำลังผสมนั่นผสม สมอิหยังนี่ล่ะค่ะทั้งเสียนี้คือกันแต่ว่าผสมหลอด
ค่ะ ค่ะค่ะ
แม่นค่ะ
มื้อนี้ก็ คือมาให้พี่น้องรับชมเนาะพิกัด
แม่นค่ะ
ไว้นะคะ ควายเพิ่นอยู่นี่เอิ้นได้ว่าเป็นสายพัฒนา
แม่นแต่เพิ่นอยากปล่อยตัวนี้อยู่ค่ะ
มีแต่โตงามๆ
ตัวนี้ปล่อยเถิกตัวนั้นไหมเพิ่นอยากปล่อยอยากเปิดราคา
ค่ะอยู่ทงพุ่นเนาะ
แม่นค่ะตัวนั้น
ค่ะ จังไปเบิ่งเนาะจังน้อยเนาะ
แม่น ค่ะ
นี่ก็แม่นะคะพี่น้องนี่แม่
แม่น ท้องเนาะ ตัวนี้สมยกจูเนียร์
ตัวนี้สมยกจูเนียร์
แม่นบ่ยกอยู่บ่ อ๋อผสมสิงหา ของพ่อใหญ่หนิงคือกันส่วนมากมีแต่ของพ่อใหญ่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ แมทก็ไม่ได้ใส่
แนะนำตัวจักหน่อยเลยค่ะนำจักหน่อยเนี่ย
แนะนำตัวได้
โอ้ย <laughs> ผมไอ้ทศพรไร่ทองครับ เป็นเจ้าของคอกควายคอกนี้นะครับ
ค่ะ เป็นหลานของพ่อใหญ่สันเนาะ
เป็นลูกพระอีสัน
โอ้โห
ร้านพระวันเดชครับ
โอ้เป็นหลานพ่อใหญ่เดช
ครับผม
ค่ะค่ะ
จะ นี่นะครับกล้วยก็มีอยากหูตัวใดก็ถามผมผมจะบอก
คือกันเนาะ
ครับ
เว้าคือกันกับพ่อใหญ่บันเดชอยู่ เว้าเก่งอยู่
อายเขาบอกเพื่อนมาเจ้าอยากเปิด ราคาควายตัวนั้น
ค่อยเถิกเลยบ่
ก็สิพาไปเปิดแม่
เข้าๆอยู่นี่มีตัวเปิดอยู่บ่แม่สวยๆเนี่ย
ย่างอยู่ครับผมตอนนี้มีแต่แม่ทองครับตัวนี้ก็สมคูณทวีสองตัว
ค่ะ
แม่นครับส่วนมีแต่แม่ทอง
สมพอดังๆไว้แน่มีไผแน่ค่ะอยู่ฟาร์มนี่
มีคุณทวี สองแม่ครับแล้วก็มีสิงหาแม่นี่
ค่ะ แม่นี่
แล้วก็ไอ้ตัวนั้นบิ๊กเบิร์ด
อ
ที่ออกครับผม
๋อตัวนั้นพุ่น
บิ๊กเบิร์ดมีสองตัวก็แม่รอนตัวผุด ตัวอยู่หุ่มใหม่นะครับบิ๊กเบิร์ด
มีสิงหามีบิ๊กเบิร์ดมีคุณทวี
ครับ แม่น
ไอ้อิหยังนะอ้าย
แต่มีเบิ่มตัวผุนแม่อยู่เถิงพูน ผมยังไม่ทันเอาเขามา
พุ่นพี่น้องอู้
แม่
บรรยากาศทงทาค่ะพี่น้อง
แต่เงินตัวนี้
เก่าเจริญ
หัวกอดไป
ควายเพิ่นเบิดได้ค่ะพี่น้องนี่พุ่นล่ะมีแต่แม่บอก
เจ้าพ่อมันไป
แม่สาว
แม่สาวตัวนั้นสมบักไอ้เก่าจูเนียร์ตัวพูน ลูกเบิ่มนะแม่น่ะ
ค่ะค่ะ
แม่สาวแม่
อู้อยู่ไกลแห้งเนาะ
ลูกเบิ่ม แม่นครับ ห่อนนั่นแหละ
พี่น้อง
อันนี้ก็ลูกเบิ่มนี่ค่อยเทิกหน่อย
นี่บ่
แม่นครับ ลูกเบิ่ม
นี่ลูกเบิ่มพันล้าน
แม่ตัวนั้นแม่รอน
มีใบอยู่บ่ค่ะนี่
แม่นครับมีใบแต่ว่าหลอดที่ว่ามาหลอดมันเสียแต่ว่าใบมานำอยู่
ค่ะค่ะ
หลอดบ่ยัง
ตัวนี้เปิดราคาบ่เถิกตัวนี้
ตัวนี้บ่ครับ
ค่ะ
ยังบ่ทันได้เปิดอยู่ครับ
ค่ะ เพิ่นเป็นสายอยู่บ่ค่ะมีสายบ่
เป็นอันนั้นควายซื้อมาแต่ไอ้ ตะการตัวนี้เป็นสายเพชรอุบลพอมันเป็นลูกเพชรอุบล
ค่ะค่ะ
แม่นครับ
อืม
ควาย3 ปีเฉียวพึ่งร่อน3 ปีเต็ม
พี่น้องมีแต่ควายแม่นี่ค่ะ
แม่นครับ
มีแต่ตัวงามๆเลยค่ะอ่างใหญ่
ตัวนี้ก็ผ่านรอบแล้วแต่ว่าตัวสองตัวนี้จะออกแล้ว
อ้าวตามเพิ่นออก
สองตัวนี้สิออกเลยค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
สมคุณทวีนะคะ
คุณทวีสองตัว
ของอาจารย์นี่
ของเซียนหนิง
ให้พี่น้องเบิ่งพิกัดไว้คร่าวๆเนาะบ้านหนองโพเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นคอกควายงามอีกคอกหนึ่งค่ะฝากพี่น้องป้องปายไว้ ในอ้อมเอิกอ้อมใจน้ำแน่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ เจ้าของควายแล้วก็เจ้าของสองน้ำเนเด้อค่ะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะไปเบิ่งโต๊ะสีเปิดราคาค่ะบัดนี้
ค่อยเถิกกันบ่
ค่ะ
อ๋อ ค่อยลูกคอกผม
โอ้
บ่ได้ค่อยซื้อครับว่า
งามงาม แม่เพิ่นใหญ่บ่
แม่เพิ่นสิว่าท้องคุณทวีจังซี่
โอ้อ่างลึกๆนั่น
แม่นอ่างเลิกๆครับแม่เพิ่น
พุ่นก็คุยแม่พี่น้อง
อันนี้ สม900,000ตัวนี้เจ้าของ900,000มาส่งเลยค่อยแม่รอนตัว
โอ้
มาแตะฟาร์มเฮา
แม่รอนตัวนี้สมเก่าแสนค่ะนี่
แม่น
ปีค่ะ
ตัวนี้2 ปีกว่าครับ มันสูงประมาณ130บวกนี่แล้วมั้ง ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ค่อยเถิก
ติดสายอยู่บ่
นะ
มีสายมีใบบ่
บ่ครับตัวนี้ค่อยธรรมดาค่อยบาท ตัวนี้บ่ได้พอบ่ฮู้ <laughs>
แม่ทายในเด้อลูกเด้อ
ครับไปอีดอก
สิเปิดไว้หลายปานใดคะเนี่ย
ตัวนี้บ่
ค่ะ
จังหวะเด้อ ผมก็บ่ใจว่า
รออยู่ได้นี่
รออยู่
แขวโล้นแล้ววะ
ย่างครับ ค่อย2 ปีกว่า
2 ปีกว่าเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นเป็นน้องตัวนั้นแหละ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรมองหา พ่อพันธุ์ ถือว่าใส่ได้อยู่ไปคุ้มฝูงไปจับสัตว์ ว่าหลายปานใดล่ะค่ะน้อง ว่าหลายปานใด เปิดไว้ที่เท่าไหร่ ราคา
6นี่แหละมั้ง <laughs>
แข้งขาใหญ่ค่ะพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่ หนังหนาซาใหญ่ ผุนค่ะสีดือ
มันข้อใหญ่
เบิ่งเอาค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดจักสาย
กล้วยมันหลายตัวยังกินบ่ทันสมบูรณ์ปานใดเลย
เป็นควายซื้อมาบ่คะนี่
แม่นค่อยซื้อมาแต่นี้ครับฝากหวย ค่อยเขาซื้อมาแต่ตะการ ค่อยตะการส่วนมากพอเขาสิสมพอที่ใหญ่ดอกข้างตะการ
ค่ะ
มันสิสอดอยู่กล้วยตัวนี้
เบิ่งสะดือกับหูนี่มีสายแหน่อยู่
แม่นมันสิสอดครับ
สอดอยู่
แม่บ้านสิพ่อใหญ่เติบนะกล้วย
6เนาะ
แม่นครับผม
เปิดไว้60ค่ะ เจ้าจุก หัวจุก ผมจุ่มใส่กันบ่
แม่นครับเหมือนมันบักจุก
โอ้ สูงนี่130บวกอยู่ดอก
ครับ130บวกแล้ว
หนาตัน อายุ2 ปีค่ะพี่น้อง2 ปี ฟันมาท่านได้โลน มาผู้ใดมองหา มาโลดโทรติดต่อได้ที่เบอร์เท่าไหร่ล่ะ
095ครับ
095
592
592
3129
3129
ครับตอนนี้ผมยกจูเนียร์นี่เอาไปฝากผสมจริงเลยกับเสียหนิงเพิ่งเอามา
โอ
ผ่านรอบ้เดือนนี่แหละครับ
ป้าดที่โถ
แม่น ผ่านรอบแล้วคิดว่าน่าจะติดอยู่เพราะว่าเอาไปสมโตเลย เพิ่นเอามาวังนี่นะ
แมนแมน
ผมเอาไปฝากไว้มันขึ้นเอาไปที่แรกว่าสิไปฝากขึ้นแล้ว เพิ่นคิดมื้อละ200แหละ
ค่ะ
ครับผมเอาไปฝากไปคืนเดียวมันผสมเลย
ค่ะ
ก็เลยเอามาไปฝากไว้คืนหนึ่ง ครับนี่สมยกจูเนียร์
ประมาณจักเดือนน่ะ
ประมาณเดือนกว่าแหละครับ มันผ่านรอบไปแล้วนี่
มันคาดว่าสิติดบ่
ติดครับเพราะว่าเป็นผสมโตส่วนมากที่ 100% เลย
ค่ะ
ถ้าสมหลอดเนี่ยมันอันนั้นอยู่
ค่ะ
ถ้าสมโตนี่ซุ่มคูณทวีผมสมโตมันบ่ผ่านจักโตเลยกล้วยเรา สมโตนี่ส่วนมากจะบ่ผ่าน
มาธรรมดาเด้อค่ะนี่ขอบเพิ่นฝากไว้นำเด้อค่ะ อยู่ในท้องนี่ลูกยกจูเนียร์เด้อค่ะ
ครับมีใบพร้อม
ในน้อยเนี่ยเอาไว้ทางพี่หมวนแน่แล้วเด้อค่ะยกจูเนียร์
เพิ่นมาว่าหั่นเนี่ยเพิ่นเอากลับแล้วมั้ง
กลับแล้วค่ะ
แม่นครับผมไปทันพอดีติเราเอามาวัง
กลับวังก็อันสิ้นปีเนี่ย
ได้ไหน แม่น
เพราะว่าเพิ่นนำมาเฮิงแล้ว
ครับ เพิ่นแก่มาสมบ่ได้ก็เขาให้แกเอาควายไปสมนะ
ค่ะ
เบิ่มนี่ ลูกเบิ่ม กำหนดคลอดเดือนกุมภาพันธ์ จะออกกัน เบิ่มพันล้าน
ปาด
ใบมีหลอดครบครับ
ค่ะ
ควายตัวนี้
คันว่าเปิดนี่ย่าน เปิดนี่มีคนมาเอาโหลดแล้วนี่
มีใบมีหลอดควายตะกี้ผมเอามานั้น เขายังบ่ทันมันกินหัวอาหารบ่ทันเป็นยังว่ามันหยอดมันเฮาก็จึงแน่นะ
จ้าหูเนาะแม่ทายเด้อลูก
อันนี้มันเพิ่งมากินหัวอาหาร เบิ่มพันล้าน มีหลอดมีใบครบตัวนี้
ไก่สิออกแล้ว
แม่นครับกำหนดมันเดือนกุมภา
เดี๋ยวจัง
เบิ่งลูกมันอยู่ดิ
จังมารอทายเบิ่งลูกเพิ่นทุกโตอีก
ครับ
มึงตี้ค่ะพี่น้อง
ลูกเบิ่มนี่ควาย2 บ่ทันควาย2 ปีนี่ละ
ลูกเบิ่มพันล้านมีใบพร้อม
ปีปลาย2 ปี
ซื้อมา80,000
แม่น 80,000ครับตัวนี้
อายุปีปลายบ่นี่
แม่น ปีปลาย
สถานะ
ท้องเก้าจูเนียร์ตัวนี้
สมแล้วที่สันนี่
สมเลยครับเก้าจูเนียร์
เก้าจูเนียร์
แม่นผมเกษตรบัตร
โอ้ปีกว่าก็สมได้ที่สันมันจะเป็นสัตว์
แม่นครับพอ18 เดือนมันก็สมแล้วควายว่าแต่มันสมบูรณ์
โอ้ นี่ ตัวนี้เก่าจูเนียร์ของเกษตรบัตรค่ะนี่
แม่นครับ
ยุพาฟาร์มควายไทย
ฟ้าผ้า
เจ้าของ
ผ้าฟาร์มไหมเนาะ
ยุพาฟาร์มควายไทยของเซียนบัตร
สูงไงไปอีกแม่นี่สิไงไปไหน
อยู่ในท้องนี่ถามมาเบิ่งอีก
แม่นครับลูกเก่าจูเนียร์ในท้องมัน
แม่นี่ถือว่าพัฒนาแล้ว
แม่นใช้พัฒนาแล้วนี่
อันเป็นลูกของเบิ่มพันล้าน
แม่นครับแม่
บาดนี้
เฮาแล้วตอนนี้
พ่อเพิ่นก็พัฒนาแล้ว
แม่นครับ
เฮาจังมาเบิ่งลูกเพิ่น
แม่น
คลิปหน้าค่ะพี่น้อง
มันสิเป็นจังได
ค่ะ ตอนนี้เฮาก็ถือว่า
โคนหางใหญ่ให้ลูกเพิ่นให้ลูกเพิ่น
ค่ะ
โคนหางหางงามใหญ่
ถือว่าช่วงนี้ก็คือบ่ได้มีเปิดแบบว่า
ย่างครับเพราะว่า
ศึกษาอยู่เนาะ
แม่นควายผมก็เอาว่าพัฒนาก็ส่วนมากสิว่าพัฒนานำแหละ
พัฒนาสิเบิ่งลูกเบิ่งเต้าก่อนเนาะค่ะเนาะ
จังสิได้ปล่อยออก
ค่ะ
เบิดเลยล่ะมีจำนี่นะครับอันนี้สองตัวก็ควายบ้าน
อืม
ตัวนี้สมบักไอ้อยู่ในคอกเนี่ยบักไอ้ ลาตะวันผมบักใหญ่
อืม
ตัวนี้ผมก็นำเขามา53นี่ ตัว วันรอนเขาขับ
ซื้อมาเฮืองแล้วบ่
ซื้อมาประมาณ จักเดือนวะ ประมาณ4-5 เดือนนะ
แม่หรือเถิก
เพื่อแม่ครับ ผมซื้อมาเอาพันธุ์มัน
53
เอาเบิ่งรอนแท้
ลอนแท้ค่ะพี่น้อง
รอนหอดขุนใน
ควายเผือกนะคะ เนี่ย
เขาขับแก้ว
หูบ่
แม่นครับหูอยู่
อืม
น้อยเกิดกี่ต้มบ่ได้ด่างจริงๆเหลือมม่องๆเลยนี่
จ้า
ขาวเลยแหละ นี่รอน
อายุเท่าไหร่คะนี่
ประมาณปีกว่าๆนี่แหละครับ ปีหรอก
ยังเป็นเด็กหน่อยอยู่
เป็นเล็กหน่อยอยู่53,000
53,000นี่เด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ แต่ว่าเพิ่นเป็นควายเผือกควายเผือก ควายเผือกก็แพงเลยค่ะพี่น้องคู่มื้อนี่ บ่ธรรมดาเด้
ไป
หนูก็มักอยู่ตัวละ
พอแล้ว
ตัวนี้คืออู้ตัวนี้แห้งงาม
แม่นอันนี้สมใบบักดาวตะวันผมอยู่ในคอก มันบ่สูงครับมันตัวเตี้ยแต่ว่าอ่างมันเลิกดี
ค่ะ
อ่างดี
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็คือสิเพียงแค่นี้เนาะค่ะ
ครับมันแดดแต่ว่าดี
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเขามารับชมค่ะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องโบแฟมิลี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนำค่ะ
ครับ
ฝากเบอร์อีกเนี่ยค่ะ
095
095
592
592
3129
3129
ครับ
พิกัด บ้านหนองโพ
บ้านหนองโพ สายห้วยสั้นเขาเอิ้นห้วยสั้น
พิกัดก็คือเส้นนาคืมเลยเนาะแล้วก็ซอยห้วยสั้น
แม่นครับ แม่น
ซอยห้วยสั้นหนึ่ง
แม่นครับ
ขอกพ่อใหญ่สัน
ของกล้วยพญสัน
ขอกล้วยพ่อใหญ่สัน อ้ายพ่อใหญ่บันเดชว่าสันถามมาเขาก็จักเบิดเทียบน่ะ
แม่นครับเขาจักเบิดเลย
ค่ะ
<laughs> อ้ายพญบันเดชพญวัฒน์
สำบายดีสวัสดีค่ะลาไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ